สวัสดีค่ะ น้องๆน้องๆก็งงกันใช่ไหมคะอ๋อลืมแนะนำไปเลย พี่วีวีอีกแล้วนะคะน้องๆน้องๆเนี่ยบางบ้านก็จะปลูกต้นไม้เยอะๆตัวเล็กๆแต่พี่วีวีก็งงกันมากเลยนะคะว่า พี่วีวีปลูกต้นกระบองเพชรไว้ ปลูกยากยากค่ะเพราะเวลาเอาไปใส่กระบองที่มันเป็นที่ปลูกนะมันใส่ยากมากเพราะมีหนาม พี่วีก็เลยมาหาเจอสมุดอันหนึ่งสารพันความรู้นะคะ ตอนทำไมกระบองเพชรต้องมีหนามพี่วีก็งงเหมือนกันมากค่ะพี่วีเลยจะมาอ่านให้น้องๆฟังกันนะคะ โอ้ยร้อนจังเลยนะทำไมเราสองคนต้องมาเดินกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุแบบนี้ โอ้ยเมื่อยจังขอพักก่อน ก้า โอ้ยเจ็บจัง นี่นายไม่รู้เลยหรือไงว่าต้นไม้ต้นนั้นน่ะ คือต้นกระบองเพชรและที่สำคัญมันมีหนามที่แหลมคมมากด้วย โอ้ยถ้ารู้แล้วจะเป็นแบบนี้หรือไงอุ้ยเจ็บจังโดนไปเต็มๆ โอ้ยพี่วิวีก็เคยโดนเหมือนกันนะคะเนี่ยบ้านพี่วิวีปลูกนะคะ ต้นกระบองเพชรเยอะมาก คุณย่าพอดีคุณย่าของพี่วิวีเนี่ยชอบต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะ ว่าแต่เราสงสัยจังว่าทำไมต้นกระบองเพชรไม่มีใบไม้เหมือน ต้นไม้ทั่วๆไปล่ะ เห็นมีแต่หนามหนาม หนามนั่นแหละคือใบ พี่วิวียังไม่รู้เลยนะคะเนี่ยว่าหนามพวกนั้นน่ะคือใบของต้นกระบองเพชร ที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อความอยู่รอดกลางทะเลทรายแบบนี้ พืชจะสูญพันธุ์เสียน้ำ เป็นจำนวนมากออกไปตามผิวใบ ดังนั้นต้นกระบองเพชรจะต้องแห้งตายแน่ๆถ้ามีใบ เรากลับบ้านก่อนดีกว่าเฟื่อนเราฮะ จะรีบไปโยนฟันใต้ถุนบ้าน ถ้าเจ้าต้นกระบองเพชรไม่ต้องมีใบแล้วทำไมต้องมีหนามแทนด้วยงงไปหมดแล้ว หิวน้ำจัง ลำต้นอวบๆของมันต้องมีน้ำมากแน่ขอชิมหน่อย น้ำจะทำให้ที่ดักอากาศไว้ เป็นชั้นๆป้องกันลำต้นจากลม และความหนาวเย็นตลอดกลางคืนและยังป้องกันไม่ให้สัตว์มากินส่วนลำต้นทำหน้าที่ในการผลิตและสะสมอาหารหน้าที่ อ้อลืมบอกไปอย่าคิดดื่มน้ำจาก ต้นกระบองเพชรเลย เพราะน้ำจากต้นกระบองเพชร ที่จะดื่มน่ะ มันมีรสชาติขมมากๆ ฮ่าฮ่าฮ่าอุ๊ย ไม่ทันแล้วขมมากๆเลย <laughs> แต่พี่วิวิก็ยังงงอยู่ดี ถ้าน้องๆรู้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พี่วิวิด้วยนะคะ พี่วิวิอยากรู้มาก ก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สารพันความรู้ตอนทำไมก่อน กระบองเพชรต้องมีหนาม วันนี้จบเพียงเท่านี้ สวัสดีเด้อเด้อเดียงเด้อ